หลวงปู่ท่านบอกว่าศีลเนี่ย เหมือนดิน ศีลของเรานี่เหมือนดิน ถ้าดินดี เดี๋ยวผัก ต้นไม้มันก็งาม เพราะฉะนั้นศีลนี่ก็สำคัญ ส่วนสมาธิก็คือ ลำต้น เวลาเราสวดมนต์เราภาวนาไปจิตมันก็จะเริ่มเป็นสมาธิ บางคนบางท่านนี่เบากายเบาใจเห็นไหม แค่เรานั่งสวดมนต์เฉยๆนะพอ เราสวดมนต์จิตมันก็เป็นปกติกายก็เป็นปกติวาจาก็เป็นปกติ ไม่ได้ไปด่าใครไม่ไปทำร้ายใครไม่ไป ทำไม่ดีกับใครนั่นนะก็เหมือนกับดินนั่นแหละดินมันก็สมบูรณ์ เนี่ยก็ส่งผลต่อต้นไม้แหละทีนี้ ต้นไม้ก็คือ การที่เราได้สวดมนต์ใจมันก็จะเริ่มตั้งมั่นขึ้นมา จากที่เคยฟุ้งซ่านจากที่เคยรำคาญจากที่เคยหงุดหงิด อยู่บ่อยๆ ถ้าสวดมนต์อยู่เรื่อยๆใจมันก็จะเริ่มสงบ แต่ถ้าใครไม่สวดมนต์บางทีมันก็ต้องไปตามเวรตามกรรมอะไร ประเดี๋ยวก็โมโหประเดี๋ยวก็โกรธ ประเดี๋ยวก็รักกัน ประเดี๋ยวก็เกลียดกัน ประเดี๋ยวก็ชังกัน ประเดี๋ยวก็ห้ำหั่นกัน มันก็อยู่อย่างนี้แหละ พอจิตไม่มีสมาธิ จิตไม่ได้สวดมนต์ ประเดี๋ยวรักเดี๋ยวโกรธเดี๋ยวเกลียดเดี๋ยวรักเดี๋ยวชังเดี๋ยวเกลียดเดี๋ยวโกรธกันอยู่ก็อยู่อย่างนี้แหละชาวโลกก็อยู่อยู่ประมาณนั้นแหละ ถ้าหนักๆหน่อยก็ห้ามหันกันเลย ห้ามหันด้วยทางกายด้วยทางวาจา ด้วยใจนะ เพราะฉะนั้น การที่เราได้สวดมนต์เนี่ยจิตมันจะมีมีเกาะ มีเกาะมีกำบังมีที่พึ่ง อย่างน้อยเนี่ย ใจก็ต้องอยู่กับพุทธมนต์แหละ ตั้งใจสวดมนต์นะ ใจมันก็อยู่กับพุทธมนต์ มันก็เริ่มตั้งมั่นขึ้นมาถ้าเป็นต้นไม้ก็จะเริ่ม เห็นไหมเราปลูกต้นไม้ ปลูกผักนะมันจะค่อยๆเขียว ค่อยๆงามขึ้นทีละหน่อยทีละหน่อยทีละหน่อย โยมปลูกอ้อยปลูกมันอย่างเงี้ยปลูกมันปลูก ข้าวอย่างเงี้ย มันถ้าดินเราดีมันก็จะค่อยๆงามขึ้นงามขึ้นงามขึ้นเนี่ย เราตั้งใจสวดมนต์ภาวนาก็เหมือนกัน แรกๆมันก็ต้องอดทนแหละ ค่อยเป็นค่อยไป หลวงปู่ใช้คำว่าค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบ แต่ก็ไม่ต้องหยุด ค่อยเป็นค่อยไป ทีนี้พอต้นมันเริ่มงามขึ้นงามขึ้นงามขึ้นนะ มันก็จะเริ่มออกดอกออกผล นี่นะคือปัญญา เริ่มมีปัญญาเริ่มเห็นตามความเป็นจริงของชีวิต เริ่มรู้จักความจริงของชีวิต เริ่มรู้จัก ปล่อยวางเป็น เริ่มรู้จักแล้วแล้วไปเป็น เริ่มรู้จักเห็นตามความเป็นจริง เนี่ยจิตพอมันเริ่มสงบเริ่มเบา เห็นไหมเวลาเราสวดมนต์ก็ดีเรานั่งสมาธิก็ดี แต่ละวันแต่ละวันเราทำทุกวัน สวดมนต์ทุกวัน ทำทุกวัน โดยไม่ต้องไปหวังผลอะไร ทำเพื่อละความโลภ สวดมนต์เนี่ย เพื่อละความโลภ สวดมนต์เนี่ยเพื่อละความโกรธ สวดมนต์เนี่ยเพื่อละความหลง ไม่ใช่เราจะต้องสวดเอาอะไร สวดให้ใจเราเบา เนี่ยคือจุดหมาย สวดให้ใจเรา สงบ สวดให้ใจเราวาง เป้าหมายก็คือให้ละความโลภโกรธหลงให้มันเบาบาง ถึงแม้มันจะไม่หมดในวันนี้พรุ่งนี้ ปีนี้ ก็ไม่เป็นไร ก็ทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยเหมือนหลวงปู่เนี่ยท่านก็จะทำไปเรื่อยทำไปเรื่อย ในวิริยาธิกะ สำคัญคือ สวดมนต์ไปด้วยแผ่ไปด้วยสวดมนต์ไปด้วยแผ่ไปด้วยอยู่กับหลวงปู่ไปด้วยแผ่เมตตาไปด้วย เน้นหนักถึงแผ่เมตตา จิตที่เราสวดมนต์เนี่ยมันจะอยู่กับปัจจุบันธรรม นั่งเนี่ยมันก็รู้ตัวว่านั่งไม่ใช่นั่งใจลอยไปไหนมาไหนก็ชอบใจลอยไป พอออกจากศาลาแล้วก็ไปแล้ว อารมณ์ไหนก็ไม่รู้ แล้วก็ฝึก ฝึกให้อยู่กับพุทธมนต์ จิตที่อยู่กับปัจจุบันธรรมคือจิตที่อยู่กับพุทธมนต์ จิตที่รู้เนื้อรู้ตัว ก่อนมันจะสงบมันต้องอยู่กับปัจจุบันซะก่อน ระลึกถึงบทพุทธมนต์ซะก่อน มันถึงจะมีอานุภาพ เหมือนหลวงปู่ บารมีท่านเต็ม ไปไหนมาไหนถึง ดวงจิตวิญญาณทั้งหลายถึงห้อมล้อมถึงอยากได้บุญ ได้บุญกับท่าน เพราะบุญท่านเยอะ ก็ท่านได้สร้างอย่างเงี้ย ที่บอกพวกเราเนี่ยเราก็สร้างตามหลวงปู่เนี่ย วิธีสร้างบุญวิธีสร้างบารมีท่านก็บอก เห็นแต่ว่าเราจะใส่ใจไหมล่ะทีเนี้ย สวดมนต์บ่อยๆ แผ่เมตตาบ่อยๆระลึก นึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อยู่กับหลวงปู่บ่อยๆเนี่ยจะไปไหนมาไหนก็อยู่กับหลวงปู่บ่อยๆเนี่ยนี่แหละคือวิธีปฏิบัติให้จิตอยู่กับปัจจุบัน บารมีท่านถึงเยอะ เห็นไหมเวลาหลวงปู่ไปไหน เขาจะรอหลวงปู่เต็มเลยนะ บางทีนั่งรถไปด้วยกันนะพวกเรานั่งรถไป รถหลวงปู่นะรถสีดำนะ ใครสวดมนต์ใครภาวนาใครแผ่เมตตาเนี่ย ก็เป็นรถหลวงปู่ทั้งนั้นแหละ ถวายท่าน จะไปไหนมาไหนก็ถวายหลวงปู่ ให้หลวงปู่แผ่ บางทีท่านก็ไม่ได้นั่งรถกับเราท่านก็เดินข้างหน้ารถนะในมิติของท่านนะ เดินข้างหน้ารถ ทีนี้ดวงจิตวิญญาณทั้งหลายเขาเห็นนั้น เขาก็มารับจากท่านเนี่ย เออเราก็คิดว่า สมัยก่อนคนโบราณสมัยก่อน ไม่รู้ว่า เขามีความศรัทธานะเขามีความศรัทธา ต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ยิ่ง มาสมัยนี้ก็เหมือนกันนะ ที่พวกเราไป ไปไหนอะ ที่กาญจนบุรีอะที่สังขะ ตรงนั้นมันจะมี มีพี่น้องชาวมอญ พี่น้องชาวมอญ เยอะอยู่แถวสังขบุรีที่เราไปแถวโน้นเลยไกลๆนั่น ติดกับพม่านะ พี่น้องชาวมอญ เคยเห็นเขามี ประเพณีอย่างหนึ่งว่าเวลาสรงน้ำพระเนี่ย เวลาพระ ท่าน สรงน้ำเสร็จเรียบร้อยจะเดินออกจากศาลา จะเดินออกจากโบสถ์หรือออกจากสถานที่ที่ ที่โยมได้สรงน้ำแล้วนะ ก็จะมีโยมผู้ชายนอนนอนเรียงเรียงกันเป็นแถวเป็นแถวเป็นแถว แล้ว พระท่านก็ เดินบนหลังโยม นะมี โยมผู้ชายช่วยประคองแล้วก็ให้พระเดินเหยียบบนหลังไป เดินบนหลังไป คือความศรัทธาของคนสมัยก่อนๆนะ ทำยังไงก็ได้ที่ชีวิตเขาจะเป็นสิริมงคล นะให้พระเจ้าพระสงฆ์เดินเหยียบหลังไป เขาก็รู้สึกว่าเขาเป็นบุญ ได้บุญหรือได้บารมี หรือชีวิตของเขาเป็นสิริมงคลเพราะพระเจ้าพระสงฆ์ได้เดินเหยียบบนหลังเขาเขาก็นอนเรียงเป็นแถวเป็นแถว เออเราเห็นแล้วก็แปลกนะ บ่งบอกถึงความศรัทธาบ่งบอกถึง ถึงประเพณีที่อ่อนน้อมนะ อ่อนน้อมถ่อมตนไม่รู้มีมาตั้งแต่สมัยไหน นะ มีมาตั้งแต่สมัยไหนก็ไม่รู้ แต่ก็มาเห็นหลวงปู่ ท่านท่านเล่าให้ฟัง ไปสถานที่หนึ่งแล้วเวลาเวลาเรานั่งรถไปนะ ที่พวกเราเดินทางไปสวดมนต์ตรงนู้นตรงนี้เนี่ย จะมีอยู่ถนนเส้นหนึ่ง สายหนึ่ง ตอนนั้นเรานั่งรถ ดำเราไปนี่แหละรถหลวงปู่ แต่หลวงปู่เนี่ย ไม่ได้อยู่บนรถนะ โน้นท่านเดินนำหน้ารถนะท่านเดินไปในมิติของท่านท่านเดินไปออกหน้าเราไป ตอนนั้นก็มีพวก วิญญาณพวกใส่ชุดขาวคล้ายๆพวกนักบวช ที่เขามีตบะเนี่ยบางที่บางเขาบางแห่งเขามีนักบวชนะเขาบำเพ็ญตบะคล้ายๆพวก อะไรอะที่มีผมเขามัดมวยผมอยู่ ด้านหลัง ใส่ชุดขาว พอรถว่าเราวิ่งไปแต่ในมิติรถเราไม่มีแต่เป็นหลวงปู่ หลวงปู่ถ้าเดินนำหน้าไปเดินนำหน้าไป แล้วดวงจิตเหล่านั้นผู้ที่เขา เสาศรัทธาหลวงปู่ เขาจะนอนลงให้หลวงปู่เหยียบ นะเหมือนกับนอนลงแล้วก็หลวงปู่ก็เหยียบเขาก็วับไปหายวับไปหายวับไปหายวับไป เราก็แปลกว่าโอ้มันก็มีอย่างนี้เหมือนกันนะแต่ละที่แต่ละแห่งที่เขามีความศรัทธาต่อพระโพธิสัตว์ใหญ่เนี่ย มีความเคารพมีความนอบน้อมมีความศรัทธา ไม่ไม่รู้ว่าเขา อยู่ตั้งแต่ ภพไหนชาติไหนก็ไม่รู้นะ แต่เขามีความศรัทธา ศรัทธาต่อพระโพธิสัตว์ เขาน้อมลงพื้นดินแล้วก็ให้หลวงปู่เหยียบ เหยียบหลังไปเลย เหยียบไปแล้วเขาก็หายวับไปหายวับไปเหยียบไปหายวับไป เราก็นึกถึงโอ้สมัยนี้เราก็ เห็นมีแถวแถวกาญจนบุรีที่เราไปนั่นแหละเราก็นึกถึงว่าทำไมมันคล้ายๆกันนะ ความเคารพความนอบน้อมความศรัทธาต่อพระโพธิสัตว์เนี่ย เขาน้อมด้วยกาย เขาน้อมด้วยวาจาเขาน้อมด้วยใจ อะไรก็ได้ที่จะให้พระโพธิสัตว์ใหญ่เนี่ยได้ เพิ่มพลังงานดีๆให้เขานะ นี่เขาฉลาด เขาฉลาดในการสร้างกุศล เออแต่ละที่แต่ละแห่งมันก็ไม่เหมือนกันนะที่เราไปสวดมนต์ภาวนาที่เราเดินทางตรงโน้นตรงนี้เนี่ยอย่างเราน้อม อย่างรถคันนี้ก็เป็นรถหลวงปู่ใช่ไหมเราถวายหลวงปู่ หรือรถใครก็ได้ถ้ามีก็ถวายหลวงปู่เราไปไหนเราก็สวดมนต์เรามีลูกแก้วเรามี รูปลักษณ์ของหลวงปู่เราก็ถวายหลวงปู่ก็เป็นรถหลวงปู่ เป็นรถหลวงปู่ ทีนี้เวลาเราไปไหนท่านก็ไปด้วยแหละ บางทีท่านก็เดินนำหน้ารถเราไปเดินนำหน้าไป ทีนี้ดวงจิตวิญญาณทั้งหลายเขาเห็นเขาไม่ได้เห็นเราแต่เขาเห็นหลวงปู่ เขาเห็นมันเป็นหลวงปู่ หลวงปู่ก็แผ่ให้เขานะแผ่ให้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  แผ่ให้อยู่นะได้รับแสงสว่างจากท่านนะ นี่คือผู้มีบารมีใหญ่ ท่านก็สร้างไงท่านก็สร้างอย่างที่สอนพวกเรานี่แหละ ให้ให้ขยันสวดมนต์ ให้ขยันภาวนา ให้ขยันแผ่เมตตาเนี่ยบารมีจะได้เพิ่มขึ้น อย่างเรานี่แหละที่สวดมนต์ทุกวันเนี่ยบารมีมันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่เรานึกถึงพุทธมนต์ เดี๋ยวสายหลวงปู่นี่บารมีเพิ่มเร็วด้วย ยิ่งสวดจักรพรรดิเนี่ยบุญกุศลเพิ่มเร็วด้วย เพราะอะไรถึงเพิ่มเร็วเพราะพลังงานใหญ่ไง พลังงานจักรพรรดิหลวงปู่เนี่ยเป็นพลังงานรวมกำลังทั้งหมดเลย นะ ไหนพลังงานใหญ่จะมาที่เรา ไหนจะแผ่ไปสู่โลกวิญญาณทั้งหลายมันก็จะหมุนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ย เราก็จะได้กำลัง พลังงานใหญ่ เนี่ยผู้ฉลาดก็จะทำอย่างเงี้ยก็จะตั้งใจสวดมนต์ โดยไม่ ไม่ท้อถอย ถึงแม้ว่าจิตใจมันจะ ไม่สงบแต่ทีเดียว ก็ไม่เป็นไร เพราะจิตใจของคนเรามันก็ธรรมดามันก็ต้องมีบ้างแหละ นะ คิดตรงนั้นบ้างคิดตรงนี้บ้างอารมณ์โน้นบ้างอารมณ์นี้บ้าง มันก็ธรรมดาคือความเป็นปกติ มองทุกอย่างเป็นเรื่องปกติ เห็นคนดีก็เออมันเป็นเรื่องปกติของคนดีนะ เราก็ไม่ต้องไปอะไรมากก็โมทนากับเขานั่นแหละ เห็นคนไม่ดีมันก็เป็นเรื่องปกติของคนไม่ดีนั่นแหละ เราไม่ต้องไปตอกย้ำซ้ำเติมผู้ใด เนี่ยวิธีการที่เราสร้างบารมีตามหลวงปู่ อย่าให้ใจของเราเนี่ยไปคล้องแวะไป อะไรกับผู้ใด เขาดีก็โมทนาด้วย คนไม่ดีก็มันก็ธรรมดาของคนไม่ดีเขาก็ยังไม่รู้ เราก็ต้องให้โอกาสเขา สมัยที่เรายังไม่รู้จักหลวงปู่เราก็เหมือนกันนั่นแหละ เราก็เป็นเหมือนกันนั่นแหละ ไม่ได้ต่างกับใครไม่ได้ต่างกับเขา เราก็มีโลภมีโกรธมีหลงเหมือนกันคนอื่นเขาก็มีเหมือนกัน ก็มีผิดพลาดได้เหมือนกันถูกได้เหมือนกัน ก็เลยมองทุกเรื่องเป็นเรื่องปกติ เห็นคนดีก็เป็นปกติของคนดีนั่นแหละ เห็นคนไม่ดีก็เป็นปกติของคนไม่ดีนั่นแหละ โดยที่เราในจิตใจของเราก็อยู่กับพุทธมนต์ นะ บุญก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาใจเราอยู่เรื่อยเรื่อยเรื่อย เนี่ยเราอยากจะได้ดีเราก็ต้องฝึกให้ ให้คิดดีๆนะ ชีวิตเราจะดี เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นวันคล้ายวัน ไหนก็ตามคล้ายวันเกิดก็ตามวันธรรมดาก็ตาม วันไหนก็ตาม ให้ใจอยู่กับพุทธมนต์ ให้ใจคิดดีๆ ทีนี้การที่จะรักษาอารมณ์ใจได้ก็คือการสวดมนต์ สำคัญที่สุดคือสวดมนต์ นึกถึงพุทธมนต์ มันจะเป็นการรักษาอารมณ์ใจของเราอยู่เรื่อยเรื่อยเรื่อย มันอาจจะแวบไปคิดถึงอดีต ก็ไม่เป็นไร เราก็อยู่กับพุทธมนต์เดี๋ยวมันก็ลืม ไปคิดถึงคนที่ไม่ดีก็ไม่เป็นไร เรานึกถึงพุทธมนต์ เราก็แผ่ เรื่องโน้นเรื่องนี้เรานึกถึงเราก็แผ่ แม้กระทั่งเรานอนตื่นนอนขึ้นมาเราก็แผ่ ฝันดีไม่ดีตื่นมาแล้วก็แผ่ย้อนหลังไปแผ่ไปเหมือนหลวงปู่หลวงตาท่านบอกเรานะเนี่ยค่อยๆทำอย่างเงี้ยนะ ไม่ได้ไป ทำให้มันหนักหนาสาหัสไม่ให้มันเครียดนะปฏิบัติธรรมสวดมนต์นี่ไม่เครียดนะ สบายสบายเบาๆสบายสบาย ให้มันผ่านไปแต่ละ ขณะจิตแต่ละวินาทีด้วยใจสบายสบายเดี๋ยวมันก็จะเป็นหลายนาทีไปเองแหละ เดี๋ยวมันก็จะเป็นชั่วโมง เดี๋ยวก็หลายชั่วโมง เดี๋ยวก็ผ่านไปวันหนึ่งอ้าววันพรุ่งนี้เราก็ทำอีก ปัจจุบันขณะมันจะเคลื่อนเคลื่อนของมันไปเอง เรารักษาจิตของเราอยู่กับพุทธมนต์ในปัจจุบัน โดยไม่ต้องไป คิดอะไรมันมาก ให้อยู่สบายสบายฝึกปฏิบัติธรรมให้สบายสบายสวดมนต์ให้สบายสบาย ไปทุกนาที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 เนี่ย มันจะค่อยๆเปลี่ยนไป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  เวลามันก็ผ่านไปผ่านไปผ่านไปเราก็อยู่อย่างเงี้ย แต่บารมีมันจะเพิ่มขึ้น เนี่ยคุณงามความดีมันจะเพิ่มขึ้น ยิ่งใจอยู่กับพุทธมนต์อยู่เรื่อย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 นี่ กระแสแห่งพลังงานพลังงานแห่งบุญพลังงานของหลวงปู่ก็จะผ่านมาที่เราอยู่เรื่อยเรื่อยเรื่อย เราก็แผ่ไปให้โลกวิญญาณอยู่เรื่อยเรื่อยเรื่อย เพราะฉะนั้นการสวดมนต์เนี่ยมันถึงมีอานุภาพ อานุภาพมากเลยนะสวดมนต์นะ จนเราได้ ค่อยๆสัมผัสหลวงปู่ไปเรื่อยไปเรื่อยบางทีท่านก็เล่าให้ฟังอย่างที่เล่าให้ฟังนั่นแหละ ต่างจากพระทั่วไป ต่างจากผู้ที่ไม่ได้สร้างบารมี นั่นแหละคือทำให้ศรัทธาของเราไม่เสื่อมถอย ทำให้ความมุ่งมั่น เพราะเราเห็นตัวอย่างหลวงปู่เนี่ยเราก็มีความมุ่งมั่นเดินหน้าตลอด จะไม่มีวันถอย เพราะเห็นตัวอย่างของท่านนะ ท่านไปไหนมาไหนโอ้วิญญาณทั้งหลายทั้งปวงมารับบุญ รับบารมีท่านเอาบารมีมาจากไหนนักหนา หลวงปู่เราเอาแสงสว่างเอากำลังมาจากไหนนักหนาก็ท่านสร้างมาเยอะ ท่านสร้างมาเยอะ ไปที่ไหนใครไม่รู้จักหลวงปู่ไม่มี โดยเฉพาะโลกวิญญาณไม่มีเลย เห็นไหม ทีนี้พอเรารับรู้รับทราบถึงบารมีของท่านขนาดเนี่ยเราก็ โอ้ใจฟูเนี่ย เห็นท่านใจฟูใจไม่ท้อถอย เนี่ยที่จะท้อนออกมาให้ท่านทั้งหลาย บางท่านเขารู้แต่เขาก็ไม่พูดนะ แต่บางทีหลวงตาทรงก็ต้องพูด เพื่อเป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจให้ลูกหลานพุทธพรหมปัญโญเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เขากำลังตั้งใจปฏิบัติ เขาจะได้มีกำลังใจว่าโอ้หลวงปู่เราขนาดเนี่ย เห็นไหมอย่างท่าน เรานั่งรถไปท่านยังเดินออกหน้ารถเลยเป็นยามบางทีบางแห่งเขาก็นอนในท่านเหยียบ โอ้อย่างนี้ก็มี หรือบางทีก็เอาดอกไม้มาโรยให้ท่านสองข้างทางโรยไป นอบน้อม เราจะเห็นคนโบราณดวงจิตวิญญาณคนโบราณเนี่ยเขานอบน้อมนะ ดวงจิตวิญญาณที่เขานอบน้อมต่อหลวงปู่เนี่ยถึงโอ้นี่บุญกุศลถึงได้หลั่งไหลเข้าหาใจเขา เพราะใจเขานอบน้อม อ่อนน้อมถ่อมตน ในโลกของวิญญาณนี่นอบน้อมต่อหลวงปู่ หลวงปู่ยิ่งกว่าจักรพรรดิยิ่งกว่าเจ้าจักรพรรดิเนี่ยบางแห่งเขาเอาดอกไม้โรยโรยถวายท่าน หรือบางที่บางแห่งเขาพูดนะพวกเทวดาก็อยู่บนฟ้าเนี่ย <coughs> ลอยอยู่ข้างๆหลวงปู่ ดวงจิตวิญญาณบางดวงก็อยู่กับพื้น บางทีชาวบางบทรับแล ใส่ชุดโน้นชุดนี้อะไรต่างๆมารอท่าน พอท่านผ่านไปก็แสงสว่างของหลวงปู่ก็จะแผ่ให้เขา ชื่นอกชื่นใจได้กำลังแสงสว่างจากพระโพธิสัตว์ใหญ่ ซึ่งไม่มีในพระทั่วไป เนี่ยคือ สะท้อนออกมาอย่างนี้เราเกิดความมั่นใจโอ้บารมีของท่านเนาะ เราก็จะได้มีความมุมานะไง มีความมุมานะในการสร้างคุณงามความดีมีความมุมานะในการสร้างบุญการสร้างบุญสร้างกุศล มีกำลังใจในการสวดมนต์ภาวนาที่หลวงตาทรงได้สะท้อนออกมาเนี่ย ก็จะเป็นกำลังใจ ให้ผู้ที่เขา เขามีความตั้งใจแน่วแน่ก็มี ลูกหลานพุทธพรหมปัญโญเนี่ยมีเยอะนะเยอะมากๆเลยนะทั้งโลกวิญญาณทั้ง มนุษย์ ลูกหลานหลวงปู่หลวงตาเนี่ย มีเยอะ นะ โดยเฉพาะโลกวิญญาณ เราจะเห็นว่าทุกอย่างที่เขาทำคือต้องการบุญกุศล เขาฉลาด ต้องการเพิ่มบุญเพิ่มกุศล เพราะฉะนั้นเราก็เหมือนกันเวลาของเรามีน้อย เราเป็นมนุษย์ เรามีโอกาส มีทั้งกายหยาบมีทั้งกายทิพย์ มีทั้งรูปมีทั้งนามเนี่ย เราทำได้เยอะ เราสร้างบารมีได้เยอะกว่าโลกวิญญาณอีก เพราะฉะนั้น อะไรก็ได้ที่จะทำให้เราอยู่กับพุทธมนต์เราตั้งใจทำตั้งใจสวด ทำตามหลวงปู่ ค่อยๆฝึกไปค่อยเป็นค่อยไปทุกลมหายใจเข้าออกยิ่งดีเลยนะ ไม่ใช่สวดวันละจบสองจบ สวดทุกลมหายใจเข้าออก ให้จิตอยู่กับพุทธมนต์ให้จิตอยู่กับหลวงปู่นะยิ่งดีเลย จะทำอะไรตั้งแต่เช้าจดเย็นให้นึกถึงหลวงปู่แล้วก็แผ่ ไม่ใช่เรา สวดวันละจบสองจบ อันนั้นก็ธรรมดาก็คือคนที่เขาฝึกระดับหนึ่ง แต่คนถ้าจะฝึกตัวเองให้จริงจังแล้วก็ ทุกลมหายใจเลย ทุกย่างก้าวเลย หลวงปู่ให้ทำทุกย่างก้าวเลย ทุกย่างก้าวให้แผ่ทุกย่างก้าวให้อยู่กับพุทธมนต์ ทุกย่างก้าวให้เป็นประโยชน์ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่ว่าเราจะทำอะไร ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดอยู่กับพุทธมนต์อยู่กับการแผ่ อยู่กับการผู้มีประโยชน์ นี่แหละคือผู้ที่เดินตามหลวงปู่ ผู้ที่ไม่ประมาท แล้วมันจะค่อยๆเกิดปัญญาแตกออกไปแตกออกไปแตกออกไป บุญจะหลั่งไหลไปไหนก็หลั่งไหลก็หาเราแหละ หลั่งไหลไปหาหลวงปู่หลวงปู่ก็มาที่เราเราก็แผ่ไปโลกวิญญาณโลกวิญญาณเขาก็ได้มันก็หมุนไปหมุนมาเวียนไปเวียนมาเดี๋ยวเวียนบนเลย เนี่ยค่อยๆฝึกไปอย่างเงี้ยนะ เอาละท้ายที่สุดนี้ก็ ขอเมตตาบารมีหลวงปู่ อาราธนากำลังบารมีทั้งหมดแผ่ไป ทุกคนทุกท่านมนุษย์อมนุษย์ทั้งหลายตลอดทั้งลูกหลานพุทธพรหมปัญโญหรือผู้ใดก็ตามเถอะ นะขอขอให้ ได้รับบุญกุศล รับกำลังบารมีจากหลวงปู่ ท่าน ปรารถนาสิ่งใด ที่ชอบประกอบด้วยธรรมก็ขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จ สมความปรารถนาทั้งทางโลกและทางธรรมทุกประการเทอญ